สวัสดีครับ ผมเมฆซาวด์ลั่นซอยครับผม ก็ตัวนี้จะเป็น 6.5 นิ้วครับผม เป็นชุดเล็กครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ร้านเล็กๆ เด็กๆทำครับผม
ฉันมีนามว่าฮิโนกิลอยมาจากถิ่นที่ญี่ปุ่นเอเชีย บทว่ายตามท่อน้ำเสีย ร่างกายอ่อนเพลียกว่าจะถึงทะเล เดียนตามหาพญานาคสุดแสนลำบากมายากแท้เด เห็นแต่ปลากระเบนดังเปพวกปลาซิวทะเลตีปิงปองอยู่กับปิง ถือว่าเอาบุญศาลา ให้บอกพี่มาถ้ารู้ความจริง เดี๋ยวดักตบด้วยสวิง แล้วเอาไปย่างปิ้งให้งูสิงกินไต นีโมก็กลัวตัวสั่นแล้วจึงว่าจะลั่นเร็วพันบอกไป แปซิฟิกมีพญานาคสถีไหน ต้องไปเมืองไทยถึงจะได้เจอ Thank you เด้อเสนอคำบอกเก่าอีนางเลยฟังเป่าทะยานมุ่งมุดหาฮอดเบื้องหน้าไปว่าบอกเอาไทยได้พักเที่ยงพี่ป้าวันเพื่อนเลี้ยงป้าหมูหน่อยไว้พักยังเลยนั่งกินข้าวเดียงอีนางน้อยกำเกียงอิ่มแล้วกะเล่านี้ฮอดบางนี้เป็นที่ศาลาเห็นแต่เอาปลาหมึกเพิ่นนั่งสารติบเขาขอถามเจ้าเด้อเอาอย่าเป่าไว้ฉันขอถามว่าพญานาคอยู่ใส ปลาหมึกได้หัวเราะคำคันตั้งแต่ฉันเกิดมาบอกเคยเห็นพอดี มีแต่เอียนน้อยลอยวนนำแกงยาสิมาดาแหลงเบาเด้อเจ้าหีเป้านี้โตนางนี้เสียเสียวพอประมาณหน้าสงสารโตกูโบมาแต่ไก่ลำมองดูกำเห็นดำดำลอยเสือนีนางเลยเวินปุ้งทะยันมุ่งโดยไว้พ่ออยากให้ดินไตข้าน้องเห็นแต่ป้องสีดำผาดแม่นเรือดำน้ำเรือดำน้ำไทยแลนด์กี่กะตายเครื่องบ่มียิงบ่ได้ไผซื้อหามึงนาง นั่งซึ่งโศกาเหลือแสนมาไทยแลนด์บ่เจอดอกเด้อพญานาคมีอย่างมากเรือดำน้ำกี่กะเธอลอยทะเลเฮ็ดเพอเวอร์อีนางเกิอนางคำนางคำอีนางเกิอนางคำสมควรลำจบบันประพันธ์ก่อนเท่านั้น นา เฮ้เฮ้